สวัสดีค่ะ มาพบกับอุ๋ยในช่วง Panadda Story กันค่ะ คุณผู้ชมคะ กลุ่มคนหูหนวกถือว่าเป็นกลุ่มคนพิการที่มีมากเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ กลุ่มทรูก็ได้เป็นองค์กรเอกชนนะคะ ที่มีการสนับสนุนในเรื่องของอาชีพให้กับคนพิการมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้เปิดโครงการชื่อว่าโครงการ True Coffee Deaf Barista เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับคนหูหนวกค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะคะ โดยมีรุ่นที่ 1 มาช่วยส่งต่อความรู้แบบชวนพี่สอนน้องค่ะ แม้ว่าการได้ยินเสียงจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต แต่ว่าคนหูหนวกกลุ่มนี้กลับเปลี่ยนความบกพร่องที่มีมาแต่กำเนิด เป็นโอกาสในการพัฒนาตนเองค่ะ ด้วยการเข้ามาฝึกอบรมในโครงการ True Coffee Deaf Barista รุ่นที่ 2 เพื่อเป็นบาริสต้ามืออาชีพ นิธิดาวรรณวัฒน์เป็นคนหูหนวกที่มีฝัน เธอตัดสินใจสมัครเข้าโครงการ เพราะว่าได้เห็นศักยภาพของบาริสต้าคนหูหนวกรุ่นที่ 1 เธอบอกว่าการชงกาแฟเป็นงานที่ละเอียดและก็ท้าทาย ดังนั้นการฝึกสังเกตและเรียนรู้การชงกาแฟจากบาริสต้ารุ่นที่ 1 จึงเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผ่านการทดสอบ บุญมีนเรือนปัญญา Deaf Barista รุ่นที่ 1 วันนี้เปลี่ยนจากผู้ถูกสอนเป็นผู้ที่ถ่ายทอดให้กับรุ่นที่ 2 โดยได้นำประสบการณ์การทำงาน 1 ปี ในการเป็นบาริสต้า True Coffee มาถ่ายทอดให้กับน้องๆ เริ่มจากการรู้จักเครื่องมือการทำกาแฟ สูตรการชงกาแฟชนิดต่างๆ ผ่านคู่มือที่ทำขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนหูหนวก การสอนน้องทำให้เขาได้เรียนรู้การเป็นพี่เลี้ยง ต้องอาศัยความอดทนและความเข้าใจอย่างมาก แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมานั้นมีคุณค่าและความภาคภูมิใจค่ะ ซึ่งความยากที่คนหูหนวกต้องเจอในการฝึกเป็นบาริสต้าไม่ใช่แค่เพียงการจดจำสูตรและเครื่องมือต่างๆ เท่านั้นนะคะ กันติมามโนพิรม Trainer Specialist True Coffee ได้เผยว่า สิ่งที่ Deaf Barista ทั้งสองรุ่นจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ นั่นก็คือการอยู่ร่วมกับผู้อื่น เพราะว่าคนหูหนวกมีทักษะในการใช้ภาษามือที่ไม่เหมือนกัน เมื่อมาอยู่ร่วมกันจึงต้องมีการปรับตัว รวมถึงเข้าใจความต้องการของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ สำหรับโครงการ True Coffee Deaf Barista ได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 2 ค่ะ เปิดโอกาสให้กับกลุ่มผู้บกพร่องทางด้านการได้ยิน ที่ผ่านการคัดเลือกได้เข้ามาทำงานเป็นพนักงานในกลุ่ม True พร้อมกับรับการฝึกอบรมพัฒนาทักษะอาชีพด้านการชงกาแฟและเครื่องดื่ม รวมไปถึงขั้นตอนการให้บริการตามหลักสูตรพิเศษ ที่พัฒนาโดยทีมงาน True Coffee และเหล่าบาริสต้าผู้บกพร่องทางด้านการได้ยินรุ่นแรก มาช่วยส่งต่อความรู้แบบชวนพี่สอนน้อง ให้ง่ายต่อการเรียนรู้ และสนุกกับการทำงานร่วมกับผู้คนในสังคมได้แบบมืออาชีพอย่างแท้จริงค่ะ แม้การเดินทางตามความฝันของคนพิการแต่ละคนนั้น จะต้องใช้ความอดทนในการเรียนรู้ เพื่อไปสู่ความสำเร็จตามฝั่งฝันของแต่ละคน แต่ว่าสิ่งที่ได้มานั้นก็คือความภาคภูมิใจในที่สุดค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวดีๆใน Panadda Story ได้ใหม่ ทางสถานีข่าว TNN 24 ช่อง 16 ค่ะ และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel TNN 24 อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้อุ๋ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ